เป็นพนักงานประจำสามารถทำออนไลน์ได้ไหม วันนี้นั้นมีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่องแนทไว้ก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพนักงานประจำเหมือนกันค่ะทุกคนนี่นะคะนะคะ ก่อนอื่นที่จะออกจากงานประจำนะคะ อันดับแรกก็ต้องมีการวางแผนนะคะ ต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะ ว่าตื่นขึ้นมาเราจะทำอะไรบ้าง เที่ยงเราจะทำอะไรบ้าง เลิกงานเราจะทำอะไรบ้าง เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ถ้ามีการวางแผนและเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างเร็วที่สุด ข้อสองนะคะที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดอย่าลืมลงมือทำด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะลงมือทำไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เราทำได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ถ้าวันนี้เราทำอะไรที่แปลกใหม่กว่าเมื่อวานก็ถือว่าเราเก่งที่สุดแล้วค่ะ อย่าลืมชมตัวเองนะคะว่าเราเก่งเราสุดยอดแล้วค่ะ อันดับสุดท้ายเลยคือเราแบ่งเวลาให้กับการเรียนรู้นะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราศึกษาแบบนี้ทุกวันนะคะ เราก็จะมีความรู้นะคะ และก็ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้น สิบ เท่าเลยจ้ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเราได้ความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน เงินในกระเป๋าของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้แนทด้วยนะคะ